ครับวันนี้มาดูตำแหน่งที่เรายิงทรายกันอีกนะผมเคยรีวิวในจุดที่เราเคยยิงทรายกันไปละนะเดี๋ยวผมพามาดูต่อวันนี้กำลังจะยิงอีกคันหนึ่งนะนี่เป็นคันนี้เลยนี่ คันนี้เป็นตัว12ล้อแท่นเตี้ยนะ ตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นแท่นแหนบไป เพิ่งใส่เสร็จเนาะแล้วผมก็จัดการยิงทรายทำสีคัสซีไป นะครับ สำหรับคันนี้เดี๋ยวลูกค้าถ้าเป็นกระบะ ไทยราชน่าจะไทยราชแหละถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ติดเคนด้วยนะครับ อันนี้คือเตรียม รื้อระบบออกหมดละก็เตรียมที่จะยิงทรายนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับการยิงทรายของผมกันดีกว่า ก็มาเริ่มตัวจุดยิงทรายของผมเนาะก็จะรื้ออุปกรณ์ สายต่างๆสายไฟสายลมทุกอย่างเนาะ ออกมาหมดเลย ก็จะตรงนี้ก็จะไม่มีสายเลยก็จะเหลือแต่เหล็กเนี่ยเหลือเหล็กอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวลูกน้องก็จะอุดตั้งจุดต่างๆให้ครบเนาะเดี๋ยวเพื่อ ตัวทรายที่ยิงออกไปเนี่ย มันมีอาจจะทำให้เกิดปัญหากับตัวรถได้นะครับอันนี้ตัวเป็นอันนี้ให้ดูตัวคัสซีเดิมๆเนาะของตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำรีวิวให้เห็นว่า ก่อนยิงเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังยิงแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะให้ดูคร่าวๆในสภาพที่ก่อนยิงกันก่อน โดยรวมคัสซีอันนี้ค่อนข้างดีเนาะแต่อันเนี้ยพอดีมันเป็นพวกจุดยึดต่างๆนะมันเลยจะมีสนิมติดอยู่ แล้วคันนี้ก็ที่อย่างที่บอกไปทำเป็นแท่นแหนบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวแท่นแหนบของผมเนี่ยไม่ได้แปลงจากของแท่นถุงลมมานะนี่เห็นไหมครับตัวของสระอาตรงนี้ก็เป็นของมันเลยนะผมก็เปลี่ยนทั้งแท่นเลยไม่ได้เอาเสื้อเพลาเดิมมาแปลงนะครับ แล้วก็ ในตัวนี้ก็เป็นจูโร5ละลูกค้าก็เดี๋ยวจะทำสีด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูงาน ที่เสร็จแล้วกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ยิงทรายเสร็จแล้วนะครับก็ลงสีพื้นเรียบร้อยเนาะ พอต้องลงสีพื้นเลยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสนิมจะขึ้นนะครับแล้วก็มาเก็บ รายละเอียดอีกนิดหน่อยเนาะพอดีตัว นี่เขาผุเนาะตัวกระทงหลังเขาผุผมก็เปลี่ยนจับเปลี่ยนใหม่ให้นี่ ตัวกระทงหลังเขาผุก็จับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเปลี่ยนทั้ง2ตัวเลยพอดีผุอยู่2ตัวก็จับยึดใหม่ให้เรียบร้อยเนาะ ก็คัสซี ก็จะออก ส่วนใหญ่ก็จะออกเกือบหมดเลยนะเวลายิงทรายเสร็จเราก็จะเห็นว่า ตัวคัสซีเนี่ยมีรอยอะไรบ้างนะเวลาสนิมกระเทาะแล้วนี่ ก็จะเห็นหมดเลย นี่ ก็จะเห็น เลยว่าตัวคัสซีเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่การยิงพวกนี้ก็จะให้สนิมที่ ติดอยู่กับตัวคัสซีเนี่ยหลุดออกค่อนข้างเยอะนะหลุดออกเกือบหมดเลย นะครับแล้วเวลาทำสีเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างดีและทนและจะไม่ตัวสนิมจะไม่ดันขึ้นมานะ อันนี้ให้ดู อันนี้ให้ดูตัวช่วงล่างที่ยิงไป นี่ ก็ยิงแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็เก็บโป๊แล้วก็ทำสีดำให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับโดยรวมสำหรับตัวคัสซีก็จะจูประมาณนี้แหละเนาะยังไงถ้าใครสนใจกับ รถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับที่บริษัทเฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ